รวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยตัวร้อนเป็นไข้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากอ้วยอันโอสถ สีสเปรย์ เอ ที เอ็ม จากอุไรเพน แว็กซี่คาวอสล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ปุ๋ยตรามงกุฎสี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม
สวัสดีครับ
กลับมาทุบโต๊ะข่าวช่วงที่สองนะคะอยู่คุณนพจรสดิฉันธนันนภัสคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้มีเหตุการณ์วัยรุ่นเลือดร้อนตีกันเยอะเหลือเกินแต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่นนทบุรีมีหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความสูญเสียวัยรุ่นสองคนรวมตัวกันกับเพื่อนจะไปเที่ยวตลาดนกฮูกจริงๆแล้วเนี่ยคืออยู่กันเป็นสิบนั่นแหละแต่จังหวะที่สองคนซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาเพื่อที่จะย้ายที่กลายเป็นว่าไปเจอรถกระบะปริศนาขับมานะคะแล้วระหว่างทางกระบะเนี่ยชะลอรถเปิดกระจกออกมาแล้วเอาปืนชักออกมาแล้วก็ยิงทำให้น้องสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาบาลงเอาบาลงจะให้เห็นมีด
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
อันเบิ่มเลยอ่ะ
แล้วมันพกติดตัวไปโรงเรียนเนี่ยนะ
และน้องผู้หญิงเจ็บด้วยนะคะอ้าวคุณผู้ชมพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเรื่องนี้น่าสนใจเรื่องใหญ่วันนี้เขาไปร้องสายไหมต้องรอดเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยไม่เคยยุ่งกับสิ่งไม่ดีอยู่ดีๆเจ้าที่ตำรวจบุกมาแล้วมาจับเขาบอกว่าเธอหนีหมายศาลคือศาลเรียกไปรายงานตัวแล้วก็หนีไปสุดท้ายมีหมายจับแล้วก็มาจับคุณแม่บอกหมายศาลเรื่องอะไรกลายเป็นคดียาเสพติดคุณผู้ชมคะตำรวจเอาข้อมูลการจับครั้งก่อนนะก่อนปล่อยมาให้ดู
อ๋อ ครับ เออ เออ
หน้าคนละหน้าเลยสุดท้ายพอไปตรวจสอบกลายเป็นว่าไอ้คนที่โดนจับตอนแรกจริงๆแล้วเนี่ยคือเพื่อนของลูกแม่
เออ อ๋อ
มาขอบัตรประชาชนลูกแม่ไปแล้วไปเอาชื่อของลูกแม่เนี่ยบอกกับตำรวจนี่ผมชื่อนี้สุดท้ายออกหมายจับผิดตัวแต่ทุกวันนี้ไม่รู้จะทำยังไงเพราะลูกติดคุกฟรียังไม่ได้ออกมานะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า อำนาจเงิน
True Online เน็ตบ้านที่แรงเสถียร รับประกันครอบคลุมทั่วบ้าน อัพความแรงให้ชีวิตได้มากกว่า สมัครเลย True Online อันดับหนึ่งเน็ตบ้านไฟเบอร์อัจฉริยะ
ปาร์ตี้ท้าแดด ทั้งคล้ำ ทั้งเหนอะ
นี่ บิโอเร ยู วี body serum บล็อกเก่งคูณ สาม บล็อกแดด ฝุ่น เหนอะหนะเบาสบาย ปล่อยจอยได้ทุก moment กันแดดตัวท็อป สี่ สูตรลุคใหม่
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice ทรี in วัน
กะทิอัมพวา กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาว เข้มข้น หอม แตกมันเหมือนกะทิคั้นเอง กะทิอัมพวา ขาวข้น หอมมันคล้ายกะทิคั้นเอง
ทิวลิทวินวินเวอร์กรุบช็อกเค็มสองชิ้นแม่ทิวลิทวินอร่อยฟินสองชิ้นสองบาท
ถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่จัมโบ้ก็ไม่เหมือนกับเรา เขามีพลังเยอะกว่า หาของอร่อยได้เร็วกว่าใครด้วย เลือกเพดดิกรี ครบคุณค่า ให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆ
เพราะเข้าใจในความต่างดูแลเขาด้วยเพดดิกรี
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
เมนทอสสดชื่นใช่เลย
ยุคนี้ต้องราคาดี คุณภาพไม่ drop Baby Love Play Plants Premium ซึมซับรสถึง สิบ ชั่วโมง แห้งสบาย คุณภาพดีว้าว ราคาดีเวอร์ ใช้เลย
ช็อปถูกจริงต้องบิ๊กซีของสดถูกจริง จะของกิน ของใช้ บิ๊กซีก็ถูกจริงทุกวันพร้อมส่วนเพิ่มอีกเพียบ ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ ถูกจริงต้องบิ๊กซี
ที่สุดของไบรท์ เหนียวสุด แน่นสุด หนึบสุดๆพาวินวอชอัปเกรดใหม่ ชนะครับเหนียว แน่น หนึบ สะอาดหอม ติดผ้า นาน สามสิบ วัน เชื่อไบรท์ใช้เลย ฟินทุกกลิ่น พร้อมวินทุกคราบ
เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สูตรใหม่ เนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสซองเขียว
เข้มพร้อมบวก
เข้มโรบัสต้าบวกหอมอาราบิก้าบวกเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆบวกกลมกล่อมนม บวกชงง่าย บวกฟินกว่าเดิมเนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสสูตรใหม่
พร้อมบวกสักซองไหมครับ
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อยเต็มคำโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง สามสิบ วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน เมื่อเป็นแผลนึกถึงแบ็คเทคหลอดสีส้ม ตัวยามิวไพโรซิน เนื้อ ointment ใช้ง่าย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อขวด สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งโอ้โหพออ่านรายละเอียดดูแล้วมันแบบมันสุดจริงๆ
ครับ
มันมีคำอยู่คำหนึ่งที่วัยรุ่นชอบพูดกันเขาบอกเฮ้ยชีวิตกูไม่เคยขออะไรมึงเลยแค่เนี้ยทำให้กูได้ไหมทำให้ผู้ชายคนหนึ่งตอนนี้ต้องติดคุกฟรีเริ่มแบบนี้ก่อนวันนี้มีครอบครัวหนึ่งไปหาเพจสายไหมต้องรอดค่ะแล้วเขาบอกว่าน้องชายเขาอยู่ดีๆก็โดนจับตำรวจบุกมาจับที่ทำงานนะคะเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้แหละแล้วตำรวจบอกว่าน้องชายหนีหมายจับของศาลมีคดีขับเสพเมื่อสามปีที่แล้วน้องชายก็งงไม่เคยไปขับ
ครับ